สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับ trip นี้เราจะพาเพื่อนๆออกเดินทางจากบริสเบนไปซิดนีย์และวูลองกอง ประเทศออสเตรเลีย ใน trip ระยะสั้น สาม วัน สอง คืน โดยครั้งนี้เป็นโอกาสพิเศษ เพราะเราจะไปดูมหาวิทยาลัย University of Wollongong หรือ UOW ที่เราจะเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาโทช่วงเดือนสิงหาคมนี้ โดยคณะที่เราจะเข้านะคะ มีให้เลือกทั้งในวิทยาเขตซิดนีย์และวูลองกองเลยค่ะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมพอดีด้วย เราก็เลยถือโอกาสนี้มาสำรวจเมืองทั้งสองก่อนที่จะต้องตัดสินใจย้ายมาอยู่จริงจังกันก่อนดีกว่า อยากรู้เลยค่ะว่าเมืองซิดนีย์และวูลองกองจะแตกต่างจากเมืองบริสเบนยังไง จะสวยน่าอยู่หรือจะวุ่นวายแค่ไหน มาร่วม trip ไปด้วยกันนะคะ กับ three days two nights exploring Sydney and Wollongong together.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ห้องพักชั่วคราวที่เมืองวูลองกองกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราสองคนนะมาถึงที่วูลองกองเร็วกว่าเวลาเข้าเช็คอินของเวลาที่พักนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปเดินเล่นที่มหาวิทยาลัยก่อน และนี่ก็คือภาพบรรยากาศไป
นี่ว่าจะเก็บเบอร์เกอร์ไว้ละ เก็บเบอร์เกอร์ไว้ก่อน เป็นมื้อเย็นด้วยแหละ เพราะร้อนหิว
แค่นี้ก็พอแล้วแต่เยอะอยู่นะ
เยอะมาก เราชอบกินเฟรนช์ฟรายนี่ชิ้นใหญ่ๆมาก เหมือนของ เค เอฟ ซี นอกเหนือจากร้านเบอร์เกอร์ที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเม็กซิกัน ซูชิ แล้วก็มีแกงกะหรี่ด้วยนะคะ หรือว่าใครจะเตรียมข้าวมากินเองก็ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีไมโครเวฟด้วย
กำลังจะกลับแล้วเพื่อน อันนี้เราเดินดูรอบๆนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าที่นี่มันมีโรงอาหารแค่ที่เดียว แต่พอเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ มันก็คือมีมากกว่านั้น คือเป็นมหาลัยที่ใหญ่พอตัวนะ เรารู้สึกว่าเรายังเดินดูไม่ทั่ว เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ แล้วก็ไม่ไหวแล้วว่าอยากกลับแล้ว พวกเรา plan ว่าวันแรกคืนแรกจะเริ่มจากเมืองวูลองกองก่อน แล้วพรุ่งนี้ช่วงประมาณสายๆก็ค่อยกลับเข้าเมืองซิดนีย์นะคะ เออ แอบบอกว่าบัตรเดินทางโดยสารที่บริสเบนกับที่ซิดนีย์จะไม่เหมือนกันนะเพื่อน โดยที่บริสเบนกับโกลด์โคสต์นะคะ เขาจะใช้บัตร Gold Card แบบนี้ แทนแต่ที่นี่เขาจะใช้บัตรอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า Opal Card ซึ่งเราไปสอบถามทางพนักงานนะคะ เขาบอกว่าถ้าแบบเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ Opal Card นะ เราสามารถใช้บัตรเดบิตแบบนี้ อืม แทนกันได้เหมือนกันนะ ระหว่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพักกันสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าตะลุยกันมาตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ เพราะว่าเครื่องออกเจ็ดโมง ก็ตื่นกันมาตั้งแต่ตีสามครึ่ง ตีสี่ออกจากบ้านก็ตีสี่ครึ่งนะคะ มารอขึ้นไฟตั้งแต่ประมาณตีห้านะคะ ก็คือยิงยาวตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เลยหลังจากนี้ก็อาจจะแบบพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงตอนเย็นก็อาจจะไปเดินเล่นแถวๆนี้กันนะคะ เจอกัน
ฝนก็ตกไม่หยุดเลย จะไปไหนได้เนี่ย เริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่วูลองนะคะ ให้ข้อคิดหน่อยวูลองให้อะไรเราบ้าง
นอน
วูลองนอนสบายมาก
นอนดีมาก นอนสิบชั่วโมงกว่า
<laughs> ตอนนี้เราเริ่มเช้าวันใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับไปที่เมืองซิดนีย์กันนะเพื่อน อากาศเช้านี้เย็นสบาย หวังว่าฝนจะไม่ตกนะทั้งวันน่ะที่ซิดนีย์ด้วย ไปเจอกันที่ซิดนีย์ เย้
รู้สึกว่าช่วงที่เรามาค่ะมันเป็นช่วงที่ train มันช้า มันขึ้นว่าแบบน่าจะมีอุบัติเหตุแล้วก็มีน้ำท่วมรางนะคะทำให้การจราจรแบบมันมัน delay แบบสิบนาทียี่สิบนาที อย่างเมื่อ วานที่เรามา
The ten forty-four train to Bondi Junction on platform one is delayed by approximately ten minutes.
ยังจัดการเวลาอะไรยังไม่ค่อยเคลียร์และเป๊ะนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมัน delay หมดเลย แต่ว่าในจุดมุ่งหมายแรกของเรานะคะ ก็คือเราจะไปที่ University of Wollongong สาขาซิดนีย์กันก่อน แล้วก็ค่อยแบบไปเก็บหลังจากนั้นจะไปไหนก็เป็นเรื่องของอนาคตละกันรอดูบรรยากาศอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบจะไปไหนดี อาจจะไปเที่ยวทะเลไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ภาวนาว่าขอให้ฝนอย่าตกเลย
The next
อีกประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึงซิดนีย์
ดีกว่าอูลองเยอะเลย
<laughs> ได้กลิ่นความเจริญที่แท้ทรูอ่ะ
เออแบบว่า
ชอบเลย ชอบเลย
สำหรับวิทยาเขตของ University of Wollongong ในซิดนีย์ เดิมตั้งอยู่ที่อาคาร Gateway Building แต่ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยได้ย้ายไปอยู่ที่ Darling Park Travel เรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้เราเริ่มเรียนเมื่อไหร่จะทำคลิปถ่ายมาให้ดูอีกทีนะคะ
ถึงห้องพักแล้วนะ ฟูบ ห้องพักที่มีเอาไว้นอนที่แท้ทรู <laughs> นอนจริงๆเพื่อน คือดูในรูปมันดูใหญ่กว่านี้แต่ว่าประมาณนี้ก็ได้ ก็ได้ ห้องนี้ โอเค Thank you.
I will be in Wisconsin, where my childhood was found. I've been talking about getting out of town, or out to the mountains, where I can put my anchor down. I'm gonna get out of town. I'm going crazy. Gotta put my hands to work.
Thank you. Thank you.
I'm thinking maybe find it in the dirt. And it feels strange to me, like I'll never shake it hurt. I'm gonna put my hands to work.
Get on, get on the northwest.
ปังเวอร์
Um, I shared this one story, but just um single scoop. Yeah, uh, cup. Yeah, that's it. Thank you. Whoa.
อืม สตรอเบอรี่สดมาก รสชาติแบบหวานอร่อยมากเลยเพื่อน ปกติแล้วถ้าเราไปซื้อไอติมสตรอเบอรี่มันจะแบบเปรี้ยวๆใช่ไหม อันนี้อร่อยอ่ะ มันกินน้ำสตรอเบอรี่ปั่นเลยอ่ะ อร่อย
สตรอเบอรี่กับน้ำเชื่อม
เออใช่ รสชาติมันเป็นสตรอเบอรี่กับน้ำเชื่อม
ปั่นรวมกัน
เออ <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยกินเป็นน้ำอ่ะโคตรดีอ่ะ อืม นี่ก็จะรอเวลานะคะ รอเวลาให้ถึงประมาณสักสี่โมงเนาะ ประมาณสักสี่โมงแล้วเราก็จะนั่ง train ไปที่สนามบินกันนะคะ เพราะว่าเครื่องเราจะออกตอนประมาณทุ่มครึ่ง ก็จะให้พาตัวเองไปถึงที่สนามบินสักห้าโมงครึ่งไวมากเลยอะแป๊บๆก็ต้องกลับบริสเบนแล้วอะโอเค โอ้โอ้นี่ของฉันปะเหลือของใครแกกินอะไรไป
ยังไม่ได้กินเลย
มื้อสุดท้ายก่อนกลับบริสเบนนะเพื่อน อืมอืมระวังนะวุ่นวายจัดก่อนกลับเอาหน่อย <laughs> นั่งรถผิดสาย โอเค หลังจากผ่านความวุ่นวายนะคะ นั่งรถเลยป้าย <laughs> นั่งรถไฟผิดสายก็ทำให้เลยป้ายไปไกลพอสมควรนะคะ ตอนนี้เราสองคนก็ถึงที่ Sydney Airport เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บาย
บ๊ายบายครับผม